สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่งาน Big Thanks ค่ะ แทนคำขอบคุณจากใจทอสนะคะ เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาขอความเห็นค่ะ จากลูกค้าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมในงานวันนี้ค่ะ
ดีมากเลยครับ ดีมาก ผมภูมิใจที่ได้เป็นลูกค้าธนาคารไทยสงเคราะห์ แล้วก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานในวันนี้
เป็นกันเองมากจนสนิทกันเป็นพี่น้องกันเลยเลยทีเดียวค่ะ
ทำให้เรารู้สึกว่า อืม เป็นธนาคารที่สะดวก แล้วก็ให้บริการที่ดี ใกล้ชิด
ก็ entertain ดี แล้วก็ในเรื่องของสินเชื่อก็โอเคเลยค่ะ ลูกค้า happy ทางโครงการก็ happy
ในลักษณะการบริการแบบนี้เนี่ยคือผมว่าสุดยอดละ
ค่ะ และนี่ก็คือความเห็นนะคะจากลูกค้าแขกผู้มีเกียรติค่ะ ที่มาร่วมในงาน Big Thanks แทนคำขอบคุณจากใจทอสนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และงานต่อไปนะคะจะเป็นจังหวัดไหนนะคะ อย่าลืมติดตามชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ